ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ จัดการบรรพชาสามเณรลูกแก้วรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา คณะผู้ปกครองพร้อมด้วยลูกชายที่มีอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปี ได้มาลงทะเบียนเข้าอบรมในโครงการบรรพชาสามเณรลูกแก้วรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ณ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งถือเป็นการร่วมกันทำบุญใหญ่กันทั้งครอบครัว ตั้งแต่วันแรกของการเข้าโครงการ จากนั้นผู้ปกครองได้ลงทะเบียนรับฟังคำชี้แจงจากครูพี่เลี้ยง และจัดสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการอบรมให้กับลูกแก้ว ก่อนที่จะประกอบพิธีตัดปอยผม โดยลูกแก้วทุกคนเข้ารับการตัดปอยผมจากพระอาจารย์และคณะสงฆ์ จากนั้นลูกแก้วได้กล่าวคำปฏิญาณต่อผู้ปกครอง ถึงความตั้งใจที่จะฝึกฝนอบรมตนเอง เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระอาจารย์และพี่เลี้ยง เพื่อจะได้บวชเป็นสามเณร เป็นเนื้อนาบุญให้กับพ่อแม่และหมู่ญาติ จากนั้นผู้ปกครองได้ตัดปอยผมให้กับลูกแก้ว เพื่อให้ลูกแก้วได้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ที่จะฝึกฝนอบรม ให้เป็นสามเณรที่ดี เป็นเนื้อนาบุญให้กับพ่อแม่ ได้เรียนรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะได้ฝึกปฏิบัติความดีสากล เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นเด็กเก่งและดี ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์ให้โอวาทแก่ผู้ปกครองและลูกแก้ว ที่ได้ใช้โอกาสในการปิดภาคเรียนมาทำความดี สร้างบุญกุศลให้กับตัวเองและพ่อแม่ ขอให้ลูกแก้วทุกคนตั้งใจในการบรรพชาในครั้งนี้ เพื่อเป็นบุญให้กับตนเอง และพ่อแม่ผู้ปกครอง ส่วนผู้ปกครองก็ให้ทำใจใสๆ เพื่อเตรียมเป็นโยมพ่อโยมแม่ของสามเณรลูกแก้วในวันบรรพชา จากนั้นลูกแก้วได้รับการปลงผมจากพระพี่เลี้ยง เพื่อปลดความกังวล และจะได้เป็นแบบแผนเดียวกัน และได้รับการฝึกระเบียบวินัย ความเคารพ และอดทน จากครูฝึกภาคสนาม เพราะการอยู่ร่วมกันของเด็กผู้ชายที่มีพื้นฐานต่างกัน จำเป็นจะต้องหล่อหลอมให้มีความเข้าใจตรงกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อง่ายต่อการฝึกระเบียบวินัย มีน้ำใจช่วยเหลือ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันโดยลูกแก้วจะเข้าพิธีบรรพชาในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้
ใจที่ลูกได้มาบวชแล้วก็เป็นความสมัครใจของลูกแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่ค่ะค่ะ แล้วก็อยากให้ลูกเป็นเด็กดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆค่ะที่ได้มาเข้าโครงการอบรมบวชครั้งนี้อ่ะเจ้า เจ้าดีใจมากๆค่ะ
ดีใจมากๆ เพราะว่าได้ ได้ทำ ภารกิจสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือ ได้ ได้ส่งลูกชายมาเข้าอบรมบรรพชาสามเณร อันนี้ก็เป็นความใฝ่ฝัน ตั้งแต่ มีลูกแล้วนะคะ เมื่อเมื่อมีลูกผู้ชายเนี่ยก็อยากจะให้เขาได้บวชนะคะ บวชเณรบวชพระ นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ แม่ก็ได้ปลื้มใจมากๆ
ที่ได้พาหลานมาบวชในวันนี้ ก็มีความตื้นตันใจดีใจ ที่หลาน สึกแล้วจะได้กลับไปเป็นคนดี มีความศึกษามีเป็นเด็กดี ได้เป็นเด็กดีในวันข้างหน้า ดีใจเจ้า
นอกจากนี้ทางธุดงคสถานล้านนานะคะยังได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรลูกแก้วรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยค่ะ ภายในงานผู้ปกครองและท่านเจ้าภาพลงทะเบียนรับผ้าไตรและบาตรจากนั้นลูกแก้วในชุดขาวบริสุทธิ์พร้อมกันที่ซุ้มประตูชัยเข้าสู่พิธีเวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยโดยมีท่านเจ้าภาพและผู้ปกครองถือผ้าไตรและบาตรเข้าร่วมเวียนประทักษิณด้วยต่อมาลูกแก้วที่ได้ฝึกตัวในการฝึกปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรมได้รับการยอมรับจากพระอาจารย์และเพื่อนๆเข้ารับผ้าไตรคุณธรรมจากท่านเจ้าภาพก่อนที่นาคลูกแก้วทุกท่านจะได้แปรแถวเข้าสู่สภาธรรมกายล้านนาเพื่อประกอบพิธีกล่าวคำขอขมาในสิ่งที่เคยกระทำผิดพลาดล่วงเกินต่อผู้ปกครองและหมู่ญาติซึ่งผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรให้กับนาคลูกแก้วด้วยความปลื้มปิติ จากนั้นลูกแก้วเข้าสู่พิธีบรรพชาเป็นสามเณรโดยได้รับความเมตตาจากพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายเป็นพระอุปชาโดยนาคลูกแก้วได้กล่าวคำขอบรรพชารับการคล้องผ้าจากพระพร้อมทั้งรับฟังโอวาทจากพระอุปชาเพื่อให้สามเณรปฏิบัติตัวเป็นสามเณรที่ดี ต่อมาผู้ปกครองและคณะญาติได้ถวายบาตรและไทยธรรมแก่สามเณรใหม่เพื่อใช้เป็นอัฐบริขารโดยหลังจากนี้สามเณรจะได้ฝึกตนสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมและฝึกนิสัยความดีสากลห้าประการผ่านห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยเพื่อเป็นนิสัยที่ดีและเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมทั้งหลาย
วันนี้นะคะก็รู้สึกมีความยินดีและภาคภูมิใจนะคะ ที่ลูกชายได้มาบวชในสถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกมีความปลาบปลื้มภูมิใจมาก อยากให้ลูกชายนะคะนำ การสอนในสถานที่การบวชในวันนี้นะคะ ไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อสึกไปแล้วก็ขอให้เป็นคนที่ดีมีคุณธรรม เป็นเด็กดีในสังคม เพื่อพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ
ที่ตั้งใจให้มาบวชก็ก็คาดหวังไว้นะครับว่าเขาจะ อยู่ในร่มกาสาวพัสเป็นเด็กดีเพราะเราเป็นคนพุทธนะครับ ก็คงไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวถ้ามีโอกาสก็จะให้เขา มาบวชอีกนะครับ แล้วก็จะได้คุยในแนวทางของ การปฏิบัติเป็นเด็กดี มีคุณธรรมมีศีลธรรม เพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยสวดมนต์ก็ก่อนจะมาบวชก็สวดอยู่แล้วนะครับหลังจากนี้คงจะคุยเรื่องธรรมะกันทั้งครอบครัวได้ดีขึ้น